หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าสิบ
แปดสิบ
แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบ ร้อยสามเอ็ด ร้อยสามสอง ร้อยสามสาม ร้อยสามสี่ ร้อยสามห้า ร้อยสามหก ร้อยสามเจ็ด ร้อยสามแปด ร้อยสามเก้า ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่เอ็ด ร้อยสี่สอง ร้อยสี่สาม ร้อยสี่สี่ ร้อยสี่ห้า ร้อยสี่หก ร้อยสี่เจ็ด ร้อยสี่แปด ร้อยสี่เก้า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าเอ็ด ร้อยห้าสอง ร้อยห้าสาม ร้อยห้าสี่ ร้อยห้าห้า ร้อยห้าหก ร้อยห้าเจ็ด ร้อยห้าเจ็ด ร้อยห้าแปด ร้อยห้าเก้า ร้อยหกสิบ ร้อยหกเอ็ด ร้อยหกสอง ร้อยหกสาม ร้อยหกสี่ ร้อยหกห้า ร้อยหกหก ร้อยหกเจ็ด ร้อยหกแปด ร้อยหกเก้า ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดเอ็ด ร้อยเจ็ดสอง ร้อยเจ็ดสาม ร้อยเจ็ดสี่ ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดหก ร้อยเจ็ดเจ็ด ร้อยเจ็ดแปด ร้อยเจ็ดเก้า ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดเอ็ด ร้อยแปดสอง ร้อยแปดสาม ร้อยแปดสี่ ร้อยแปดห้า ร้อยแปดหก ร้อยแปดเจ็ด ร้อยแปดแปด ร้อยแปดเก้า ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าเอ็ด ร้อยเก้าสอง ร้อยเก้าสาม ร้อยเก้าสี่ ร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าหก ร้อยเก้าเจ็ด ร้อยเก้าแปด ร้อยเก้าเก้า สองร้อย.